สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำไข่น้ำแกงจืดไข่น้ำนะคะ วัตถุดิบแม่ย่าก็มีตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มีไข่ ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มี หอมหัวใหญ่กระเทียมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ วัตถุดิบแม่ย่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ ตอนนี้เราจะมาทอดไข่กันนะคะ แม่ย่าก็กะประมาณ น้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ไฟก็ปานกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ไข่เราได้ ไม่ให้ไข่ฟูไม่ให้ไข่ด้านนะคะ นี่ค่ะ ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งหม้อทำต้มจืดของเรานะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมหม้อแกงของเรานะคะแม่ย่าก็ เติมน้ำประมาณ ไม่เยอะนะคะ ประมาณค่อนหน่อยๆนึงนะคะ ค่อนหม้อเนาะเรากะเอาค่ะ เสร็จแล้ว แม่ย่าก็จะใส่ เครื่องปรุงลงไปนะคะ นี่ก็คือ ลูกผักชีนะคะ ลูกผักชีกับกระเทียมที่แม่ย่า หั่นหยาบๆนะคะ ลงไปนะคะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะใส่ น้ำตาลแดงกับเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวของเรานะ ลงไปนะคะกะประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีรากผักชีเราก็ใส่ได้นะคะ ทีนี้แม่ย่าก็จะเอาหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลงไปนะคะ นี่ค่ะไข่ของเราแม่ย่ามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ หนานุ่มนะคะ ไม่กินไม่อมน้ำมันเนาะขอประทานอภัยแม่ย่าก็ พูดเนาะลิ้นพันกัน นี่เราก็จะใส่ผักนะคะใส่ผักลงไปผักชีต้นหอมลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ของเราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงไปเลย นี่ค่ะ ชิมรสที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ ต้มจืด ไข่น้ำของแม่ย่า น้ำใส รสชาติกลมกล่อมนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆคล่องคอดีค่ะข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอเคนะคะ ต้มจืดไข่น้ำของแม่ย่าเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ น่ากินจังเลยค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมของเรา กระเทียมเจียวของเราค่ะ น้ำใสน้ำไม่ข้นนะคะแต่อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ซดกับข้าวร้อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆ ไข่ ไม่ฟูนะคะไข่หนานุ่มอร่อย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ